เราอยากได้ละคูณ
เมนดี้ เมนดี้ถ้าเกิดได้แล้วคุณซ้ำฉันขอได้ไหมอ่ะ
อาจจะเพราะว่าแบบไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า โอ้ย
Sir
อ๋อ ได้อินเอ่อโมอ่ะฉันได้โมอ่ะไอตัวตุ่นอ่ะ ตัวอี
มานี่
ฉันเบิร์ดบักเอกแล้วสองอันแน่
มันจะบักทองแดง
บักเอกบักเอก อะไร ได้หมด อ๋อ โอ้ยได้แต่ขนไก่อ่ะ
โอเค
อันนี้ได้อะไร อันสุดท้ายมดแต่แบบตัวใหญ่โอ้ย
โอ้ โห
จะบ้าตาย
ยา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  ยาเดี๋ยวให้โรบัก มานี่ ทีมกันหนอมาดิ
เย้เราได้แล้ว
เมนดี้ปลูกต้นอะไรสูงจังเลยอ่ะ
มันกระทะ
มะเขือเทศ
โอ้ my god ฉันไม่ค่อยชอบต้นมะเขือเทศสักเท่าไหร่
โอ้ย
อืม แบบ นี่เราเอาไปขายแล้วพอโล
อ้อ
โหเยอะครึ่งหนึ่งเลยโหหมดเลยเหรอหมดเลยเหรอหมดเลยเหรอเฮ้ยอยู่ดีๆแบบให้ของใหญ่ๆไปอะหมดเลยอะ หมดเลยอะ เรามีสิบบาทแล้วเย่ รู้แล้วเอาเงินยังไงเย่เย่เย่
มานี่ ฮ่าฮ่าฮ่า
เราซื้อเบนช์แล้วแล้วซื้อที่นั่งเก้าอี้แล้วสวยมากเลยอะเป็นแบบน้ำผึ้งอะ
เออ
เมนดี้เตรียมตัวนะอีกหนึ่งชั่วอีกไม่กี่ชั่วโมงเอ้ยอีกไม่กี่นาทีผึ้งมันจะบินมาหาสวนเรา
มานี่
โอ้
นี่
โอเคอุ้ยอันนี้ตลกอ่ะ วางอย่างนี้
ยายา
ไม่น่าซื้ออันนี้มาเลยอ่ะไม่ต้องการเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห
ไม่รู้จะเอาไปวางที่ไหนด้วย
โอเค
เมนดี้เธอซื้อไข่อันนั้นมากี่ฟองอ่ะ
มานี่
อ๋อไข่มาไข่อะไรเหรอบักเอกเหรอ
ใช่
ซื้อมาสองฟอง
มานี่
พูดเหมือนเอ่อข้าวเลยอะเป็นแบบ ของกิน
มานี่ มานี่
เอ่อ
ฉันคิดว่าเรียกไข่ว่าใบดีกว่าไหม
อืมไข่มากี่
ซื้อไข่
อ่ะ
โอ้ Yes sir
เราเราไปดูแลมันขายอะไรอีกบอก
Easy easy
น่าเกลียดมากเลยอ่ะควีบี เหลือศูนย์ละ
ตาเราบ้างอ่ะตี้มา มาเล่นกันไหม
เล่นอะไร
เอาอย่าหลีบดิอาตี้ go ก็ได้ โอเค จี จีเราชนะ
โอ้ Roblox bug อีกแล้ว ฉันคิดว่าฉันน่าจะไม่ปลูกต้นแอปเปิลแล้วแหละ
โหแอปเปิลกา
มาเต้ ต้องเล่นอีกหนึ่งนาทีอ่ะเพื่อคุย
อืมสมัยก่อนฉันอยากปลูกมากมิ้นฉันก็ไม่ปลูกละ
อืม
ฉันไม่รู้นะว่ามันใช่มินหรือเปล่าแต่ฉันเห็นต้นมันคล้ายมิน
โอเค
โอเค
ว่า garden หรอ มาดิ
เรากำลังได้เงินฟรีๆเยอะๆเลย
โอเค อาร์ตี้อาร์ตี้เมื่อไหร่เอ่ออีเวนต์จะมา
สิบสี่
โอเค โอเค
โอ้น้ำน้ำน้ำหายแล้วเย้เราได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้ว
เขาซื้อมาสองแพ็คเลย
โอเค โอเค
แล้วก็
เออไข่ common egg เราพร้อมแล้วอะ
แต่คุง
อะไรเหรอ
ต้นกระบองเพชรปืนดิ
เอาเยอะๆเอาเยอะๆเฮ้ยดูดิ
ขอร้องขอ golden lab
เราเอาไปอันนึงแบบมัน
เออ
เฮ้ยตอนนี้
เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยอะ
ซันฟลาเวอร์อยู่ข้างๆเขาเลย
อะไรเหรอ
เรากินกับสุกซันฟลาเวอร์
เกือบสุ่มได้ของดีเหรอ โอ้โหนะ
ระดับ พี วาย ของไอ้ซันฟลาเวอร์หายากอยู่แล้ว
โอเคนายเกือบได้ sunflower แล้วเหรอ
ดูต้นกระบองเพชร
เดี๋ยวเราเอา pollinate moon mango ไปวางก่อน
เอ็งดูต้นกระบองเพชรนู่นดิ
โอเค โอ้โห ทุกพืชเอ่อทุกเอ่อผลไม้ที่เรามีคือแบบดูดิ เรามีหลายอันเลยที่ใหญ่กว่าสิบกิโลอ่ะ
ตอนนี้คือแบบ ของเยอะมากมีองุ่นแบบ
เดี๋ยวเราวาง golden lab ก่อน
แบบพอลโล่ด้วย
นี่ไง golden lab ไป
ดูดิกี่บาท อ๋อแน่
yes ได้ golden lab มาแล้ว อ๋อ
How much โอ้ยน้อย
เธอฉันคิดว่าฉันไม่อยากปลูกเห็ดแล้วแต่ฉันคิดว่ามันดีนะ
เอ่อ moon melon อาร์ตี้อาร์ตี้มีอะไร
ก็เอา
in stock บ้างอะ
เอ่อเอาขุดดิขุดมันดิ
มีไม่รู้ดิ
โอเค
ขุดทิ้งเลย
ที่เรารู้คือกาก
มันดีเห็ดสีเขียวมันดีหรือเปล่าหรือมันไม่ดี
เราเราป้อนสัตว์เลี้ยงเราก่อน
ก็ อะไรสีเขียวอะไรนะ
เห็ดสีเขียวที่มันเรืองแสงอะดีหรือไม่ดี
เราป้อน moon melon ก่อน
โอ้ดีมากดีดีดียิ่งยิ่งมีเยอะยิ่งดีอ่ะเราก็มีอยู่บ้างแหละ
เขาอยากรู้มดมันทำอะไรได้อะ
อะไรเหรอเจ๊
เนี่ยมีเท่านี้
มดมันทำอะไรได้
มันดี
อ๋อนึกนึกว่าเห็ดยักษ์อ่ะนึกว่าเห็ดยักษ์ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเลี้ยงอ่ะไม่เคยใช้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะนายลองใช้ดิ โอ้ได้มายี่สิบสามล้าน นายนายวางเดี๋ยวเจ๊
ไม่เคยอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
สุ่มได้แล้วนี่ได้ระเบิด
ต้องดูราคาว่ามันดีหรือเปล่า
ได้ละ
ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อกัน
ได้ละ
ถ้ามัน
ไม่ได้กาก
อาจจะแย่
ฉันจะลอง
นี่โอ้
โอ้ไม่ได้อะไรดีเลยเหรอ
เอาไปขาย อัน
bro มันมีคนนี้มาหานายเขาขอผลไม้นายอาร์ตี้
อันนี้อันนี้เพื่อนเขาเพื่อนเขา
อ๋อ
ยู
ให้ดูต้นกระบอกเพชรปั่นดิ
ไม่ดีเลยอ่ะเมนดี้
โอเค อีกเอ่ออีกสิบเอ็ดนาทีขอดูในสต็อกก่อน
จะมาอวดฮะ อยากอวดของใหญ่ใช่ไหมแป้ง
เอาขอดูสต็อกก่อน โอ้โคตรใหญ่อะ
ของเยอะมาก
โอเคไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นอกจาก seed pack
เราแบบไม่มีทางเดิน เลย
มินดี้ขาย
เอ็งดูดิ
ขายได้แค่สี่ร้อยแปดสิบสองเอง
โหอย่าเลย
โยโคตรใหญ่อะเจ๊
น้อยมากเลย สี่ร้อยแปดสิบสอง
อ๋อ
แอน
อืม อืม
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกห้าสิบห้าโอเคเรารอก่อนก็แล้วกัน
มินดี้ต้นที่เราปลูกไปตอนนั้นมันขึ้นแล้วสวยมาก
เออที่เออมันโอ้โหมันมีคนรวยกว่าเราจริงดิ
ว้าว
bro เพื่อนนายรวยกว่าเราโอ้โห แย่มากเลยแย่มากเลย
เอ็งจนอ่ะ
แย่มากเลยที่เราเออเงินน้อยกว่าแย่ โอเค เดี๋ยวเราอีกสาม
เองหรือเปล่า
รู้สึกว่าไม่รู้จะสร้างอะไรแล้วก็เลยสร้างเนี้
ไม่ เราในเราใน
เขาเข้า
ย
กาก
บ้านแล้วเขาเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
เลยเปล่า
สร้างอะไรโคตรตลก
เข้าบ้านแล้ว
อ๋อ โอเค
ฉันมีพริกใส่
bro อาร์ตี้นะต้องขยายบ้านให้ใหญ่กว่านี้นะนายรู้ป่ะ
เหรอโอ้โห น่าจะดีอ่ะ
เขาทำไม่เป็น
โอ้
งั้นเดี๋ยวเขาไป
โอ้ทำไมบ้านฉัน
อันนี้
เดี๋ยว
รกจัง
เราพร้อมยังโอเคอีกแปดวิน้ำผึ้งเราจะพร้อมแล้วอะเราจะได้เอาไอ seed pack อะ
เขาไปบ้าน เขาไปบ้าน
โอเค
ไปบ้านเองได้ปะ
yes ได้ละ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอาร์ตี้
เขาไปบ้านเองได้ไหม
เออมาได้ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ ยังไม่ใช่ตอนนี้โอเคเดี๋ยวเปิด seed pack
เฮ้ย สวยมากเลยอ่ะ
โย
สวยมากเลยอ่ะ เป็นแบบที่เล็กๆอ่ะ
ขอ ร้องขอของดีหน่อยเกมขอของดีหน่อยเมื่อเราบอกว่าขอของดีเราขอของดีหน่อยเกมขอของดีจาก seed pack หน่อยขอร้อง please sunflower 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 ให้จริงดิโอ้โหโคตรแย่ มา
เขาไปบ้านเองได้ไหมอ่ะ ไม่จริงอ่ะ
อาบา
แล้ว
อาบา อาร์ตี้บอกว่ามาบ้านได้หรือเปล่า ยังอาร์ตี้ยัง เราเปิดก่อน
อ๋อ
เออเออ นายนายมาได้แต่ยังไม่ใช่ตอนเนี้ย เราขอวางตัวนี้ไว้ตรงนี้ก่อนโอเค เอออาร์ตี้อาร์ตี้ ไม่คิดว่าอัปเดตอันต่อไปจะเป็นยังไงอะ
นี่เองใช่ไหม เพื่อนเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคนนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นผู้หญิงแล้วถ้าเขากลับเข้ามาคน
มินดี้มินดี้มินดี้อยู่ไหนอะ
อยู่ที่บ้าน
นั้นจะอึ้งยังไง
อ้าว
ตอนนี้เรากำลังทำทำอะไรไม่รู้อยู่ สร้างศาลา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แต่งมาแล้วแต่งมาแล้วเอ็งใช่ไหมคนนั้นคนนั้นน่าจะแบบ
มินดี้อยู่ตรงไหน
โอเค
โอ้ยมินดี้เลี้ยงอะไรไว้เนี่ยสามตัวเลย
เดี๋ยวเราก่อน ออนนี่ทำผึ้งให้เราเยอะๆนะ ขอร้องเราต้องการน้ำผึ้งเยอะ
ไหน
เมื่อไหร่อีเวนต์จะมาเมื่อไหร่อีเวนต์จะมาเลยเลย
ๆ ไม่รู้อะ แต่ว่าเดี๋ยวเราปลูกพวกนี้ก่อน
อาอีอาอีอา
นี่ไงของเราโตแล้ว purple dahlia อะไร
เย้เราได้แล้วเราได้น้ำผึ้งแล้ว
เราไม่รู้เหมือนกัน purple dahlia เออมันชื่อ purple diarrhea หรือว่าอะไรอะเราไม่รู้อะ โอเค
ฮัลโหล
ฉันลืมเก็บน้ำผึ้งอีกแล้ว
Wow
เราอยากได้น้ำพุของกล่องสุ่มอ่ะ
what
น้ำผึ้งอ่ะ กล่องสุ่มน้ำผึ้งอ่ะ
the heck?
อย่างน้อยก็ขอฮันนี่พอต
เออตี้ในแต่งแบบนี้ไปขอผลไม้ดิ
อุ้ยเรืออันนี้สวยไหนขอดูหน่อย
ตี้ในแต่งแบบนี้ไปขอผลไม้ดิ
ขอดูหน่อย
ตี้ในแต่งแบบนี้ไปขอผลไม้ดิ
เดอ
ในได้ผลไม้ดีๆแน่
มินดี้ฉันซื้ออืม
<laughs> โอเค
รังผึ้งบาบาบามา ตามฉันมานี่หน่อย
พริกเราคิดว่าพริกดีประมาณ moon mango โอเค
งั้นฉันไปซื้อรังผึ้งอันนี้มา
ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบ
อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นกระจก
เราเราเราจะเล่น Grow a Garden จนกว่าเราจะได้ Sunflower เราจะไม่หยุดเล่นนะเต้เราจะเล่นจนกว่าเราจะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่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 
ได้ Sunflower
วางไว้แบบนี้แหละ
ใช่
แต่นายคงยอมแพ้ก่อนนะนะ
ต้นก็ยังดี
ตอนนี้เราไปดูเฟอร์นิเจอร์แล้วมีอะไรบ้าง
เราผลิตน้ำผึ้งให้เราเยอะๆหน่อยขอร้อง ผลิตน้ำผึ้งให้เราเยอะๆ
ไม่แล้วทำอย่างนี้ถึงมันจะผลิตเยอะๆแล้วต้องทุบตู้มาด้วยซ้ำเดือนนี้
What the
โอ้
Yes เราขอเทรดกัน
ฉันจะวางไว้แบบนี้แล้วฉันก็จะต่อกันกันดูกัน
อาร์ตี้ขอโชคจากนายหน่อยนะ
มาดูกัน ได้แย่ แค่ไหน
แต่งตัวเขาเลย
ตอนนี้เราคือแบบหา
กาก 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 โอ้โห จริงดิ ให้มันเป็นอย่างนี้สิ
ไม่ทุบแล้ว
เออ ทุบทุบทุบ
เอ้ยไม่ใช่ทุบอย่างนั้นต้องทุบอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนแรกตอนแรกฉันไม่ชอบแต่ว่าหลังๆ คือแบบฉันชอบมากฉันติด
ไม่ใช่
เออ
ฉันติด มากอะ
เดี๋ยวนะ
สมัยก่อนฉันเห็นเพื่อนฉันเล่นแบบอ๋อคือ
เออโคตรดี
โอเค
อะไรคืออะไรคืออะไรคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ตี้เราปลูกนะ เดี๋ยว เอ้ยหมายถึง เดี๋ยวเราใส่นี้เข้าเครื่อง แล้วเดี๋ยว
ไปเร็ว
อืม
ไป moon mango
รู้ป่ะ อันนี้มันแบบ
ทุบเร็วเร็วคง
yes
ทุบทุบ
เออ ทุบทุบ
เราดูอยู่
มันได้ทำอะไรอ่ะ
ป่าไม่เป็นไร
yes sir yes sir เฮ้ยขอ
<laughs> แต่นะหาเอโทโร่อยู่
ขอ coconut ขอ coconut อันนี้เพื่อนนายป่ะติ
ไม่น่าใช่
อ๋อ Please เดี๋ยวช่างเถอะอาร์ตี้เดี๋ยวจะไป เอ เอฟ เค หน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราขอ เอ เอฟเค
มินดี้เป็นฉันมานี่หน่อยฉันอยากรู้ว่านี่คืออะไร
ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป เอ เอฟ เค ก่อนนะ เดี๋ยวเรากลับมา
เพื่อนคนนั้นให้เขามา
อ่ะอะไร
นายนายมาบ้านเราได้แต่เราขออาบน้ำก่อนนะโอเค
โห ว่ามันทำไม สวยมากเลยอ่ะ
ก็คืออะไรอ่ะ
มันคือโคมไฟ
เฮ้ยอาร์ตี้เมื่อเราอาบน้ำเสร็จอะแล้วนายมาบ้านเราอะเล่นอันนี้
สวย
เออ เมดแอส
เดี๋ยวแม่มันมีอีกอันนึงเธอบอกฉันด้วยนะฉันจะวางไว้ตรงนี้
โอเค
ฉันก็จะถ้าเกิดว่าฉันได้ประตูมาแล้วฉันก็ จะเอามาวางไว้ตรงนี้
โอเคพูดเอาเลยเอาเลยเอาเลยอะไร ไหนดูสิ
อุ้ยเธอฉันอยากได้ซอมบี้ตรงเนี้ย
โอ๊ย
เอ้า
เขารีบไปแล้วอ่ะ อ๋อ มันได้ฟรีตอนอีเวนต์น่ะ แต่ว่าพวกเราทำไม่ทัน
อ๋อ อีเวนต์อะไรหรอ
อีเวนต์อันล่าสุดอะเอ ไม่ใช่อันล่าสุดดิ อีเวนต์อันที่แล้วอะหลังจากเออาโวอะไรนั่นอะหลังจากเอ Night Moon อะ หมายถึงแบบ
คืนแดง คืนแดงเหรอพระจันทร์สีแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เราก็ไม่ได้อ่ะ เสียดาย
อ๋อเสียดายเหมือนกัน
เห็น ไหนอ่ะ
แล้วครูอีกสี่นาที
เมนดี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันเข้ามาใหม่เพราะว่ามันบั๊กอะ
นักคงไปอาบน้ำอ่ะ เออเธอหายไปไหนอ่ะ
อ๋อ ฉันออกแล้วเข้าใหม่เพราะว่ามันบั๊ก
เฮ้ยดูดิมีคนสร้างออบบี้อะมาเล่นตรงนี้เร็วอุ้ยโคตรสนุกอ่ะ
ไหนอะเมนดี้โอ้ยจริงด้วย
เออหลายคนสร้างออบบี้แล้วมันสนุก แล้วอันต่อไปก็กระโดดตรงนี้ โอ้ยยาก สร้างซับซ้อนไม่รู้เรื่อง เอ้าแค่นี้เองเหรอ เร็วจัง
เพื่อนฉันจอยเข้ามานะ
มันสร้างยาก แต่ว่ามันสร้างง่ายเร็ว เร็วๆมันสร้างเร็ว อุ้ยน่ารักอ่ะ
มัน เมนดี้เพื่อนฉันจอยมา
อ่า
คนเนี้ยเขาก็ได้อีเวนต์นกฮูกเหมือนกันเขาได้นกฮูกมาจากอีเวนต์
เดี๋ยวกูอาบน้ำอยู่
ครั้ง
อ๋อ ไม่มันซื้อตอนไหนก็ได้ แต่แค่มันเป็นนกฮูกธรรมดา ในอีเวนต์ มันก็ได้ ตอนนี้มันก็ได้ หรือว่าไม่ได้แล้ว เออ ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันหาดาว
ไม่ใช่คุณเรียกต้มไข่ไปขายล่ะติดติดไฟดิสโก้ติดสถานะไฟดิสโก้
ฉันจะแย่งเขา ฉันจะแย่งเขา ฉันจะเอา อุ้ยมันมีหลาย mutation มากเลยอะพอเล่ไดโนแล้วก็ไดโนแล้วก็เว็กซ์แล้วก็แบบอุ้ยหมดเลยอะสี่ห้าหกหก mutation อะ
Mindy อย่าแย่งของเพื่อนฉันนะ
ไม่ได้เย่ เฮ้ยอะไรอะจุดจุดอะไรตรงเนี้ย
Mindy มีกี่โล Mindy มีอยู่กี่ Robux ตอนเนี้ย
เจ็ดสิบสี่